สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูยังมีสติ เล่นยังมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเรานะคะ ปกติก็จะอัดแต่กลางคืนแล้ว ตอนนี้เมื่อวานไม่ว่างนะติดธุระนะคะ ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะคะ ทุกคน โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ๊นะคะ ประมาณนี้ พิเศษก็คือมานะทุกคนมาแบบมาตัวเด่นนะ พิเศษมาตัวเด่นฮานอยก็มาตัวเด่นเหมือนกันนะ แต่ว่าเราเด่นในไม่มี พิเศษมานี่นะคะ มา04นะ แล้วก็ VIP ปกติก็คือหลุดนะทุกคน ปกติก็คือหลุดไม่เข้าเลยนะคะ VIP มานะ VIP นะคะ มาเด้งอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อวานนะ เมื่อวาน7กับ2ไม่มาเลยนะคะ7กับ2ไม่มาเลยเมื่อวานนะคะ ตัวรูดตัวฟันของเรานะคะ แต่มาแต่ตัวเจาะนะ อ่ะใครเล่นตัวเจาะก็รวยไปเลยนะคะ เด้งแบบอันนี้เลยนะคะ วางก็ได้อยู่เนาะ3รอบ เด้ง หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่วันนี้พิเศษต้องมานะทุกคน ฟัน4นะ วันนี้ฟัน4นะ เอาปากกาเข้าไปใส่แล้ว หาไม่เจอ มานะคะ ฮานอยของเราก็มาทุกวันนะ มาน้อยมามากก็มานะทุกคน แต่เรา ก็ไม่ได้การันตีว่าของเราจะเข้าแบบปัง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 นะคะ วิ่งรูดกันเลย3ฮานอยนะคะ3ฮานอยวิ่งรูด วันนี้นะคะ มีตัวเลขถึง6ตัวนะคะ เราไม่สามารถที่จะวินได้นะทุกคน เราไม่สามารถที่จะวิน ถ้า5ตัวเราจะวินได้3 4ตัวเราวินได้ แต่ว่าถ้า5 6ตัวเราจะวินให้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราจะเจาะตามตัวให้นะ เราจะเจาะตามตัวให้นะคะ มาเจาะ4ปกติเจาะ4จะต้อง40ใช่ไหมแต่ว่า40เอาไว้กันนะทุกคน เอา43 47นะคะ51 54 51 54 58นะคะ แล้วก็26 21 09 19 วันนี้นะคะ วันนี้เด่นนะคะ เด่น10สักตัวได้ไหมทุกคนจริงนะ เอา10นะ ฟันที่4นะทุกคน ฟันที่4นะคะ เนี่ยถ้ามี62นะอยากได้92นะ เอาจริง92ได้ไหมอ่ะ92ได้ไหมอ่ะ92ได้ไหม อ่ะ จริง ถ้ามี62ต้องมี92นะ ไม่รู้มันเป็นมันเหมือนการเคยตัวของตัวเองมัน <laughs> เข้าใจคำว่ารักพี่เสียดายน้องไหม <laughs> นะคะ วันนี้นะคะ ฟัน4ไปเลยรูด4ไปเลยนะทุกคน รูด4กับ5ไปเลยนะคะ4ก็40 43 40 43 47นะทุกคน เด่นนะคะ เด่น1กับ9นะทุกคน10 14 10 14 17 92 95 98นะทุกคน91 1 1 0 1 4 1 7นะคะ9ก็92 95 98นะคะ1ก็10 14 17เขาบอกว่าให้เราพูดช้าๆมีคนบอกว่าให้พูดช้าๆหน่อยหนูจะพูดช้าๆนะคะหนูเป็นคนพูดเร็วนะ หนูเป็นคนพูดเร็วคิดเร็วทำเร็ว <laughs> ถ้าหนูพูดเร็วไปก็ ขออภัยด้วยค่ะ คือเด่นนะคะเด่นนะเด่น1ก็1ใครเล่นเด่นนะคะถ้าใครเล่นเด่นก็คือเด่น1ก็10 14 17ถ้า9ก็92 95 98ถ้าใครคิดว่า เลขวินเราอ่ะ2 4 6 8 12ตัวนี้12ตัวนี้คือมันเยอะเกินไปนะคะทุกคนวัดใจด้วยการรูดเลยค่ะรูด4ฟัน4นะคะรูด4 5นะคะ แต่ปกติหวยฮานอยอ่ะหวยฮานอยอ่ะปกติอ่ะ เขาจะมาแบบ มาตัวเด่นอยู่แล้วนะคะเด่นนะคะเด่นเนี่ยค่ะ คือถ้าใครชอบเด่นก็ให้เล่นเด่นถ้าใครชอบตัว สูตรของเราก็เล่นสูตรเอาไปไหนอ่ะ อ๋อค่ะ ถ้าใครแบบ ชอบ ตามสูตรของเรานะคะสูตรของเราก็มานะคะถ้าใครตามวิดีโอเราตลอดจะรู้เลยนะคะว่ามานะคะมา แต่มาในรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะคะแต่วันเนี้ย พิเศษจะต้องมาแน่นอนพิเศษอะ ต้องมานะต้องมานะตัวคือไม่ใช่พิเศษหรอกแต่ภายในน้อยเลข4จะต้องมาแน่นอนนะคะ มีความมั่นนะมีความมั่นหน้านะมีความมั่นหน้านะคะทุกคนจริง เพราะเธอไม่มาพิเศษเธอหลุดมา2 วันแล้วมั้งพิเศษนะแค่พิเศษนะที่เป็นตัวอันนี้นะเป็นตัวรูดตัวอันนี้นะคะอ่ะ ใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะ คือเรา เห็นเลข26เรานึกถึง92นะทุกคนก็ถึง29นะคือมันเป็น ไม่รู้อะนะคะประมาณนี้นะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ